สวัสดีครับวันนี้จะพามา ทำการเก็บข้อมูลนะครับในการเปรียบเทียบการปลูกกล้วยหอมนะครับหอมทองนะครับอันนี้เป็น3สายพันธุ์นะครับตรงนี้จะเป็นพันธุ์ กล้วยหอมทองท่ายางนะครับเป็นการ ใช้ต้นพันธุ์แบบเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะครับเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะครับตรงนี้จะเป็นกล้วยหอมทองปทุมนะครับ กล้วยหอมทองปทุมนะครับอันนี้เป็นการปลูกแบบใช้หน่อนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นกล้วยหอมทองพันธุ์แขนทองนะครับ ปลูกแบบใช้หน่อเช่นกันนะครับซึ่งเราจะมาเปรียบเทียบ การ ปลูกแบบ ใช้ต้นเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อกับการใช้หน่อนะครับแล้วก็ปลูกเพื่อเปรียบเทียบ ลักษณะการเจริญเติบโตและก็ หลังการปลูกว่าเขาจะมีการเจริญเติบโตยังไงนะครับถ้าสมมุติว่าติดผลแล้วนะครับลักษณะของผลจะเป็นอย่างไรนะครับเราจะมาทำการเก็บข้อมูลทำการเปรียบเทียบนะครับซึ่งตอนนี้ นะครับ ก็เพิ่งเริ่มปลูกไปนะครับ โดยนะครับแปลงนี้จะเป็น แปลงของกล้วยนะครับจะเป็นในเรื่องของกล้วย โซนทางฝั่งนี้นะฮะจะเป็นพันธุ์กล้วยหอมทองท่ายางนะครับเป็นแบบเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะครับหลักการปลูกก็เหมือนกับคลิปที่ แนะนำการปลูกกล้วยไปนะครับก็คือจะใช้ สูตรการปลูกคือ1 2 3นะครับระยะห่างระหว่างต้นของแต่ละคู่เนี่ยจะเป็น1เมตรนะครับโดยประมาณนะครับ โดยระยะห่างแต่ละต้นในแถวเนี่ยจะอยู่ที่2เมตรนะครับอยู่ที่2เมตรนะครับแล้วก็ระยะห่างของแต่ละคู่เนี่ยจะเป็น3เมตรนะครับก็คือ1 2 3นะครับ ส่วนแถวกลางนะฮะระหว่างนี้เรามันเป็นพื้นที่ว่างนะครับเราก็เลยทำการปลูก ตรงนี้จะเป็น แตงกวานะครับแตงไม่ใช่ฮะเป็นแตงร้านนะครับเป็นแตงร้านนะครับ ซึ่งตรงนี้จะเป็นต้นคู่เหมือนกันนะฮะยาวมาจนถึงเกือบสุดแถวก็จะเป็นต้นเดียวนะฮะก็คือต้นพันธุ์หมดก่อนนะครับ ฝั่งนี้ฮะจะเป็นกล้วยหอมทอง พันธุ์ หอมทองท่ายางนะครับ จนมาถึงตรงที่เป็นหน่อจะเป็นกล้วยหอมทอง แขนทองนะฮะ กล้วยหอมทองปทุมจะเป็นต้นเดียวเลยครับต้นที่อยู่ตรงนั้นนะครับ ส่วนโซนฝั่งทางโน้นจะเป็น กล้วยน้ำว้านะครับจะมีน้ำว้ามะลิอ่องนะครับมะลิอ่องแล้วก็กล้วยน้ำว้าของปากช่อง50นะครับเราก็ปลูกอยู่ประมาณนี้นะครับ ส่วนฝั่งทางโซนนู้นนะฮะจะเป็น ในเรื่องของผักแล้วก็ผลไม้อื่นๆนะครับในโรงเรือนก็จะเป็นพวกมะละกอพวกแตงโมนะเมลอน นะเราก็จะมีองุ่นด้วยในอนาคตนะครับ เป็นแปลงผักนะฮะ ส่วนโซนนี้จะเป็น ผลไม้นะครับผลไม้ ก็พวกมะละกอพวกอะไรด้วยนะครับก็เดี๋ยวมาติดตามฮะตอนนี้ก็คือยังไม่ลงไม่ครบนะครับก็พยายามหาเวลาลงอยู่เรื่อยๆนะครับ เราจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับคนที่สนใจ ในการทำเกษตรนะครับสามารถมาติดตามรับชมเป็นแนวทางได้นะครับตรงนี้เป็น กล้วย หอมทองท่ายางนะครับ ก็คือทำการ ปลูกแตงโมอินทรีย์นะครับ ตรงนี้จะเป็น แตงโมอันนี้เป็นแตงร้านแตงโมนะครับ ปลูกยาวไปแถวเดียวนะครับ แถวเดียว ปุ๋ยหมักที่เอามาใส่เหลือนะฮะเหลือก็เลยนำมา ใส่ที่ต้นกล้วยสองต้นนี้นะเพื่อดูว่า มันจะเจริญเติบโตดีกว่าเพื่อนไหมนะครับเป็นปุ๋ยหมักที่เราทำไว้ใน EP กันก่อนนะครับ ก็สามารถไปรับชมดูได้นะครับ เราจะพยายามเก็บข้อมูลทุกๆขั้นตอนนะครับ โอเคครับ ก็จะ ประมาณนี้ครับ ใครที่สนใจก็อย่าลืมกดติดตามเป็นเพื่อนกันนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ สวัสดีครับ